สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวโอเล่ Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ สิบ เมษายนนี้ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะติดตามดูผลงานกาบรี เบก้าต่อไปและหวังจากนั้นว่าจะตัดสินใจเข้าหาหรือไม่ในช่วงจบฤดูกาลนี้ กองกลางชาวสเปนวัย ยี่สิบ ปี เป็นที่สนใจหลายสโมสร ซึ่งหนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ส่งแมวมองไปติดตามดูผลงานอย่างต่อเนื่อง โดยนักเตะก้าวมาเป็นแกนหลักของทีมเซลตาบีโก้แบบเต็มตัว ฤดูกาลนี้เบก้าลงสนามให้กับเซลตาบีโก้ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกม รวมทุกรายการ โดยผลงานในเวทีลาลิก้ายอดเยี่ยมอย่างมาก หลังจากทำได้แล้ว เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ ส่งผลให้ฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าปีศาจแดงได้สั่งทีมงานแมวมอง ติดตามผลงานดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี อย่างใกล้ชิดไปจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งหลังจากนั้นบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตัดสินใจขั้นตอนต่อไป สื่อรายดังกล่าวเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมมองหากองกลางตัวใหม่ ซึ่งมีชื่อเบก้าเป็นหนึ่งในคนที่เอริค เทนฮากต้องการ แต่ทางด้านกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ต้องนำไปประเมินร่วมกับทางเลือกอื่นๆ เช่นเดียวกับมาเซล ซาบิเซอร์ที่ถูกดึงมาด้วยสัญญายืมตัว แต่ทางปีศาจแดงพร้อมพิจารณาคว้าตัวแบบถาวร นอกจากนั้นมีอีกหลายคนที่อยู่ในข่ายพิจารณาของปีศาจแดง ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ส่งแมวมองนะครับติดตามดูสถานการณ์ของกาบรี เบก้านะครับ กองกลางของเซลตาบีโก้ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ